พระเจ้าปายาสิสงสัย ทำไมคนตายกลับมาเล่าเรื่องไม่ได้ คำตอบจากพระกุมารกัสสปะ อุปมาโจรในบ่อน้ำร้อนเย็น พระกุมารกัสสปะอธิบายว่า คนดีที่ตายไป ย่อมไปเกิดในสวรรค์ที่สุขสบาย จนไม่อยากกลับมาโลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยทุกข์ เหมือนคนสุขสบายที่ไม่อยากกลับไปที่ลำบาก ส่วนคนชั่วที่ตายไป ย่อมไปเกิดในนรกที่เต็มไปด้วยความทรมาน จนไม่สามารถกลับมาได้ และถึงกลับมาได้ ก็ไม่อยากจะกลับมาเล่าเรื่องราวความทุกข์แสนสาหัส เปรียบเหมือนโจรที่ถูกทรมานในบ่อน้ำร้อนเย็นจนตาย ย่อมไม่สามารถกลับมาเล่าเรื่องได้ อุปมานี้ที่ให้เห็นว่าการไม่กลับมาของคนตายนั้น เป็นเพราะความสุขหรือความทุกข์ในภพภูมิใหม่ ที่มากเกินกว่าจะอยากกลับมายังโลกมนุษย์